ของครอบครัวเรานะครับให้อยู่อย่างมั่นคง
วันนี้ตัดผมฮะ
นะครับได้ ฉะนั้นนั่นคืออาชีพ
วันนี้ เสริมความหล่อนะเอาออกว่ะ
นะครับอาชีพของเกษตรคำว่าเกษตรกรรมนั้นเกษตรกรนะครับมันไม่ได้ความว่าต้องทำนาอย่างเดียวหรือปลูกสวนยางอย่างเดียว
นี่ฮะ
นะครับหรือปลูกอ้อยอย่างเดียวมันต้องทำผสมผสานกันในหลายๆอย่างนะครับตรงนี้นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องคิด
มาเสริมความหล่อก่อนหวยออก
นะครับวัวควายอาจจะมองว่าอันแพง หรือถูก อย่างที่บริษัทบอกนะครับว่าบางครั้ง
ตอนนี้คนกำลังรุมนะฮะ
นะครับ ฉะนั้นนั่นคือความสมดุลของพวกเรา
คนมารุม
กลุ่มของพวกเราเองนะครับอาชีพของพวกเราเอง
ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะฮะกับ
มันต้องมีความจริงใจการรวมกลุ่มมันรวมได้แต่คำว่ารวมแล้ว
วิทยาลัยอาชีพ สารพัดช่างนะฮะ สุรินทร์
คนในกลุ่มต้องจริงใจต่อกัน ต้องเกื้อกูลกันให้ได้
ช่างนี้หมดฮะกลัวผม
ถ้าการรวมกลุ่มแล้วมันไม่จริงใจต่อกันก็ไม่มีความหมาย
ช่างแค่นี้หมดฮะกลัวผมฮะ
มันเป็นการเอาเปรียบซึ่งกันและกันก็ไม่มีประโยชน์อะไรในการรวมกลุ่มฉะนั้นการรวมกลุ่มนั้นหัว จะต้องเป็น
นี่ฮะจาก
อยากให้เห็นพวกเราปรับเปลี่ยนในการรวมกลุ่มกันไม่ว่าอย่างที่บริษัทบอกนะครับกลุ่มเลี้ยงโคกระบือกลุ่มเลี้ยงสุกรให้แยกออกเป็นประเภทประเภทไป
วิทยาลัยสารพัดช่างนะมาวันนี้นะฮะ ขอบคุณช่าง จากสารพัดช่าง
ทำยังไงรู้ว่าอย่าบอกว่าทำแล้วไม่มีที่ขาย นะครับเราชอบพูดคำนี้ นะครับที่จริงตลาดยังมีอีกมากมาย นะครับทำไมลุงชาวฟาร์มที่สุพรรณบุรี นะครับเลี้ยงวัวสองหมื่นตัว สามหมื่นตัวเพื่อส่งเมืองจีน วัวไปจากไหนไม่ได้เลี้ยงเองก็เองเอาไปจากบ้านเรานี่แหละครับ นะครับซื้อจากเราไปเป็นทอดๆไป นะครับถ้าเราสามารถผลิตเองได้มีตลาดส่งได้มันก็ เขาจะได้บ้างเราได้บ้างมันก็เกื้อกูลกันเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ขนขวายตลาด เราเพียงแต่มองว่าในห้อยรู้จัก การเกษตรนั้น ผมเริ่มมองแล้วว่าทำยังไงมันจะไปด้วยกันได้
วันนี้มาเสริมความหล่อนะฮะเนื่องจากว่าความหล่อเรากำลังจะหมดไป
มันจะรวมกลุ่มด้วยกันได้ นะครับเรามาคุยกันนะครับ หัวหลักๆก็มีหัวก่อนพวกผมละป้อนให้ไม่ได้เพราะไปยัดเยียดคนที่ไม่อยากทำ มันทำไม่ได้ต้องอยากทำแล้วเข้ามาคุยกันว่าอยากรวมกลุ่มเราก็จะจัดนะครับแต่มีหน้าอบรมให้แน่นะครับของบริษัทนะครับไม่ว่าเรื่องของการอบรมในการดูแลรักษาสัตว์นะครับให้มีอาสาอยู่ทุกหมู่บ้าน
เป็น ช่างตัดผมเคลื่อนที่นะสารพัดช่าง
ในการดูแลพี่น้องเพื่อลดค่าใช้จ่าย
สุรินทร์เรานะฮะ
นะครับในการรักษานะครับดูแลเรื่องของการอบรมเรื่องการผสมเทียม ให้มีอาสาที่อยากผสมเทียม แต่ล้อไปบอกว่าให้ผสมให้หน่อยนี่นะครับเป็นเป็นสัตว์ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเช้านี้น่าจะผสมได้แล้วมันน่าจะลงรังไข่น่าจะไข่น่าจะตกพร้อมที่จะรับการผสมพันธุ์ได้แล้ว อาสาอาจจะบอกว่า ยังไม่ว่างติดคิวเยอะเดี๋ยวอีกสี่ชั่วโมงมา
คุณผู้ชมนะ
แต่อีกสี่ห้าชั่วโมงมาตัดผสมอีก
ฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วยฮะในช่องมหาเฮง
เราเสียตังค์ไหมครับ
รวยรวยรวยวันนี้มาเสริมความหล่อท่านนี่
เสียอีกหนึ่งพันเป็นยาขวด
กับสาวๆที่นี่
นะครับในการผสมเทียมแต่ละครั้ง
นะ ขอบคุณ
นะครับไม่น้อยนะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันหรือขั้นต่ำนะครับท่านก็เสียเปล่าเพราะผสมมันไม่ติดหรอกครับเพราะมันลงเรียบร้อยแล้ว
วิทยาลัยสารพัดช่างนะ มาตัดผมให้ผมวันนี้นะ
นะครับลงสนิทนะครับไม่ใช่ว่ากำลังลง
สองคนนะฮะโอ้ยคือเนาะ
อะไร เราจะมี นะครับอาสาปศุสัตว์ที่ดูแลพ
ไอ้โชะ เนี่ยี่
น้องนะครับทุกหมู่บ้าน
ดูนะมีการรุมตัดผม
ตรงนี้นะครับเพราะการ
เออดีนะไปรุมตัดหัวผมนะเนี่ย
รักษาสัตว์นี่สามารถรักษาได้ทุกประเภทไม่ใช่เฉพาะวัวควาย
นะฮะขอบคุณฮะคุณครู
ทั้งหมูทั้งอะไรก็ตามนะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเราก็สามารถดูแลให้พวกเราได้
นักศึกษาจากสารพัดช่างเด้อพี่น้องเลย
นะครับนั้นปีหกหกนั้น
เราไม่ได้หาหวยอย่างเดียวฮะวันนี้มาตัดผมด้วย
นะครับก็ ใครพร้อมก็เตรียมตัวไว้ใครพร้อมที่จะดูแลนะครับแต่เวลาอบรมแล้ว
เสริมความงาม กับสาวๆสองท่านนี้
รู้แล้วเก่งแล้วเป็นแล้ว
ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ
ก็ดูแลพี่น้องหน่อย ไม่ใช่เขาเอาพันห้าก็จะเอาพันห้า
มันต้องใช้ช่างสองคนขึ้นไปฮะ
นะครับถ้าข้างนอกเขาเอาพันห้าเราอยู่ในหมู่บ้านเอาสักพันหนึ่งได้ไหม
แบบต้องใช้ช่างสองคนขึ้นไปด้วยเนี่ย
นะครับ นะครับช่วยกันตรงนี้ นะครับก็คิดว่า
คนเดียวไม่ได้ฮะ ผมผมเนี่ย
นั่นคือส่วนที่เรามองนะครับในวันข้างหน้าตรงนี้นะครับ
นี่ฮะ
พัฒนากันไปดูแลกันไปนะครับทำยังไงให้ เขาเรียกว่าปศุสัตว์
ใครอยากตัดผมก็ที่สารพัดช่างจังหวัดสุรินทร์
นะครับที่ อยู่คู่กับพวกเรามาตั้งนานจะมาสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพวกเรา
นะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทรงอะไรฮะ
วันนี้ผมกำลังเล็งไปที่ปศุสัตว์เพราะตอนนี้กำลังวัตถุดิบพวกเรา
ทรงอะไรก็ได้ที่ทำให้ทุกคนเขาดูแล้วว่าผมหล่อ
นะครับ วันนี้วัวกำลังลงถ้ามีทุน ท่านควรซื้อไว้วัวท้องตัวหนึ่งห้าหมื่นหกหมื่น
นี่ฮะ มี คนหนึ่งส่องมีคนหนึ่งตัด
ที่ท้องแล้วสี่เดือนห้าเดือนประกันท้อง
ดูเด้อเนี่ยโอ้ยจักเสียเอาอย่างกันแน่เด้อพี่น้อง
นะครับ ยังไงก็ออกมานะครับปลายปีเก็บเกี่ยวเสร็จมันก็คลอดออกมามันไม่มีขาดทุนหรอกครับ
นะ
อย่าไปซื้อควายหนองบัวขาดทุนกี่ปี
อย่าดึงหูผมเด้อนี่หูสีย่าน
ขาดทุนแน่
นี่ฮะ
ท่านท่านฝากไว้อีกสามปีห้าปีเท่าท่านมีเงินแสนหนึ่ง
เป็น อ่า
วัวควายที่คลอดลูกออกมาดอก
ของของนักเรียน
อ่า
ขายลูกมันมากกว่าดอกเบี้ยอีกห้าปีข้างหน้า
เออเพิ่น ถือมานำเพิ่นเลยมาขายของนักนักเรียนตัดผมอยู่เนี่ย
แต่เงินที่ท่านเก็บไว้ นะครับ
ท่านดู
นั่นคือส่วนหนึ่งที่เรา
หัวผมดื้อหรือไม่ดื้อก็ดูนะ
อยากเห็นพวกเรา
ก็เลยเอาว่าง
ทำถ้ารวมกลุ่มมันคุยกันได้
อ่ะ คุณหมอ
นะครับมองตลาดได้อะไรได้ช่วยกันได้เพราะที่ผมพูดเพราะว่าผมเองก็ชอบ
หัวผมดื้อหรือไม่ดื้อต้องใช้สองคนตัดนะ
งานปศุสัตว์
จ่ายตังค์กับเก้าเก้าสิบบาท
นะครับ ที่ผมเล่าให้ฟัง เพราะเราคิดว่าเลี้ยงสบายๆเลี้ยงง่ายๆไม่ต้องใส่
โอ้กระหน่ำเลยฮะ
นะครับ
เออคนหัวดื้อบ่เนี่ยใช้สองคนตัด
วัวผมติดแปดแม่
ไม่ใช่หัวดื้อนะฮะเขาเรียกว่าคนหล่อ
เชื่อไหม ไม่มีท้องแม้แต่แม่เดียว
อย่าลืมนะคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮง
หนึ่งปีไม่มีท้องเลยครับ
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์
ปีที่แล้วลัมปีสกินเข้ามา
นะวันนี้ วันที่
ไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรนะผมอาจจะไม่ได้โทษ
ยี่สิบสองนะเดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
lumpy skin มันมาติดพ่อพันธุ์ผมก่อน
อากาศที่นี่
มาเล่าให้พวกเราฟัง
นะฮะ
ติดพ่อพันธุ์เป็นตัวแรกเลย แล้วติดค่อนข้างจะเยอะผมรักษาเป็นเดือนเฉพาะตัวพ่อพันธุ์ นะครับ
นี่คุณครูครับสวัสดีครับคุณครูวันนี้ผมมาตัดผม
นะครับ มันก็เริ่มผสมพันธุ์ได้ ทีนี้ เราก็ไม่รู้นะว่ามันคือสาเหตุอะไร
หลงทางเสียเวลาเนาะ แต่ถ้าหลงใจเธอจะทำยังไงจะหาทางออก
พอเริ่มผสมได้
<laughs> เมื่อสักครู่คุณครูนะฮะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นผสมแล้วก็ขึ้นแล้ว
คุณครู
มันก็ขึ้นแต่ละผสมแล้ว
อันนี้เป็นนักศึกษา
ขึ้นก็ติด
นะผู้สอน
จุดสุดท้าย
ฝากด้วยนะคุณผู้ชม
วันที่ทางปศุสัตว์
นะ ใครไม่มีอยากได้อาชีพก็
ประสานงาน บอกว่ามีโครงการฝากตัวอ่อน
สามารถไปเรียนได้ที่วิทยาลัยการอาชีพ
นะครับของวัว
โอสารพัดช่าง
นะครับฝากตัวอ่อนเข้าไปในวัวนะครับซึ่งเป็นโครงการของรัฐ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ ขอบคุณคุณครู นะขอบคุณเป็นอย่างสูงที่
ของกระทรวง นะครับ
คุณครูหัวผมไม่ใช่ไม่ได้ดื้อนะ
นั่นน่ะ ผมถึงเริ่มรู้แล้วว่า
พอหัวผมดื้อต้องใช้สองคน
บริษัทมาเช็คผลแปดแม่
ตอนนี้ต้องเปลี่ยน
เอาไปตรวจก่อน
อีกมือโปรนะฮะ สามคนยังไม่เสร็จนะฮะคุณผู้ชม
ว่ามีความพร้อม
เออ สงสัยต้องยกทางโรงเรียนมาแล้วเนี่ย
ที่จะผสมพันธุ์ได้ไหม
เออต้องยกทางโรงเรียนมาด้วยพี่น้องเลย
อีกสามวัน นะครับผลตรวจออกแจ้งกลับมาว่า วัวผมเลือด
นะฮะสามคนต้องถอยนะฮะ
มันสามารถที่จะแพร่และไปติดให้ตัวอื่นเป็นเหมือนกัน
ถ้าไม่ถอยไม่ได้นะหัวนี้ หัวรุนแรงนะฮะ คุณครูระดมนะฮะ
ชีวิตไปติดตัวในภาวะเดียวกัน
มันจะเสร็จไหมวันนี้เนี่ย
อีกสองวันผมให้พ่อค้าขนเลย
ต้องถึงมือคุณครูไหมเนาะเนี่ยเนี่ย
นะครับ ทั้งในตัวผู้นั่นด้วย นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับว่านั่นคือผลลัพธ์อาจจะมีผลกระทบ
จ้องอยู่ข้างโน้นนะฮะ
แต่ถ้าท่านสังเกตดูดีๆนะครับ
อย่าลืมนะฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วยพี่น้อง ใครอยากได้อาชีพสามารถไปเรียนได้ที่สารพัดช่างจังหวัดสุรินทร์
ใครที่เคยเป็น lumpy skin ในวัวไม่ว่าตัวเมียหรืออะไรก็ตาม
สอนทุกอาชีพนะฮะยกเว้นอาชีพขโมย
มันอาจยังไม่ได้เกิดขึ้นทุกตัวนะ
ยกเว้นอาชีพขโมยลักทรัพย์เราไม่สอน
นะครับ แต่อาจจะขึ้นเป็นบางตัว เชื่อผมนะครับว่า นะครับมันไปเขาเรียกมันไปสร้างมันทำลายยังไงไม่รู้
ตอนนี้กำลังวิเคราะห์ดูว่าจะใช้แบบไหน
ทำให้รังไข่มันมีปัญหา
ทรงไหน โอ้ยลำบากเนาะชีวิตเราเนี่ย
นะครับ นั่นคือส่วนที่มันเป็นเรื่องของเราที่เราวันข้างหน้าเราต้องมีความเลี้ยงไว้อย่างนั้นแหละเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงผสมไปติดกันเลี้ยง
จะตัดผมทั้งทีเนี่ยต้องลำบากใช้สามคน ฝั่งโน้นนะฮะเขาจะเสร็จแล้วนะเขาใช้คนเดียวฮะ ดูที่อื่นเขาใช้คนเดียวทั้งนั้นนะฮะ
นะครับจนสุดท้ายเป็นปีลูกตัวหนึ่งก็ไม่ได้
มีหัวผมตอนนี้ เป็นหัวดื้อ
นะครับเพราะ
ต้องวิเคราะห์
แล้วไปซื้อตัวใหม่เข้ามาแม่ท้องมาซื้อช่วงนี้ผมเริ่มเอาแม่ท้องเข้าขายของตัวหนึ่งออก
วิเคราะห์ไปด้วยนะฮะ ตกลงจะเป็นหัวทดลองหรือเป็นหัวอะไรเนาะนี่เนาะ
นะครับขายออกไปสี่หมื่นบาทซื้อมาเจ็ดแปดหมื่น
เออเคยมีที่ไหนฮะ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงาน
ใช้สามคนแล้วยังไม่เสร็จ
นะครับที่ออกมาให้ความรู้ให้คำแนะนำกับพวกเราออกมาให้บริการ นะครับอย่างน้อยพวกเรา
เสร็จแล้ว นี่ฮะ
นะครับรถไม่ต้องกินข้าวเที่ยงนะครับไม่ต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือกับข้าวกินข้างนอกวันนี้กินอยู่ที่นี่ครับ
ตอนนี้
นะครับก็
กำลังวิเคราะห์ดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร
อย่างน้อย นะครับ เราเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้ รุมนะฮะ
นะครับในการ
โอ้ยผมตาย
ดูแลให้บริการพี่ น้องประชาชน สำหรับต้นไม้ที่ท่านมองเห็นในวันนี้นั้นเป็นไม้ป่า
นี่แหละ
นะครับเป็นไม้ป่า
คนขลังนะให้เลขยังแม่นแล้ว
นะครับซึ่งเราก็
นะ ให้เลขแม่นแล้ว
ก็มาไปนะครับให้คนที่
นี่ฮะดูฮะ ทั้งสามท่าน
ต้องการปลูกนะครับอันนั้นก็เป็นไม้ป่าไปใช้
ตอนนี้ สองท่านเนี่ยเริ่มนิ่งนะ
นะครับเราพวกเราปลูกก็ได้
นี่ฮะ
นะครับ
มันลำบากขนาดไหนนะ
ขอมอบต้นให้กับตัวแทนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับรวมถึงท่านนายกท่านมหาเฮงนะครับ
หาหวยว่ายังยากนะตัดผมยากกว่าหาหวยด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ยนี่
ขอตัวแทนท่านสองสามท่านนะครับท่านที่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับเรียนเชิญนะครับที่พร้อมจะไปปลูกด้วยนะครับ
ดูนะนี่
เรียนเชิญครับ เดี๋ยวก็มาเอาเพิ่มนะครับเป็นรับเฉยๆนะครับเดี๋ยวให้มารับเพิ่มต่อนะครับ ตัวแทนรับเท่าเท่านี้พอนะครับเท่าที่กำลังออกมานี้พอนะครับส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวก็มารับ เอาไปเลยรับไปแล้วรับไปเลยนะครับแล้วก็มารับเพิ่มได้นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเสร็จตรงนี้ค่อยค่อยมอบนะครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับในในลำดับต่อไปนะครับก็ขออนุญาตตรงนี้นะครับได้แนะนำนะครับ ผู้บริหารสมาชิกผู้นำชุมชนแล้วก็ ผู้บริหารสถานศึกษานะครับที่มาร่วมกิจกรรมนี้ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับต้นไม้เดี๋ยวค่อยมารับนะครับเดี๋ยวค่อยมารับนะครับแป๊บหนึ่งนะครับนั่งร่วมกิจกรรมก่อนนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับคณะผู้บริหารแล้วก็สมาชิก แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบุกแรงนะครับท่านสมพรชัยตั้งจิตครับ ท่านที่สองนะครับท่าน เฉลิมเพิ่มทรัพย์นะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลบุกแรงนะครับ ท่านที่สามนะครับท่าน สถาพรราศีนะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีครับ ท่าน
ไม่เสร็จง่ายนะสองชั่วโมงแล้ว
ท่านณรงค์เครือวันนะครับรองประธานสภาเทศบาลตำบลบุกแรงครับ
สองชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จนะพี่น้องเลย รุมสามคนแล้วยังไม่เสร็จนะ มือหัวแข็งหรือแข็งหัว
เทศบาล
คนดูอย่างอะไรฮะรุมไหมฮะเออุ
เขตสองนะครับ ค ณ
จักเขารุมอย่างเลยดิ
ชมเชยดาศรีนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเขตสองนะครับ
เออ
คุณดวงใจทองลานะครับสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งนะครับคุณปราณีเพ่งพิษนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่ง
สอนอยู่เนาะ นี่ฮะ ขอบคุณ นะฮะจากสารพัดช่างสุรินทร์
และใหม่สอดด้ามนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเขตสองนะครับคุณเชษฐพงศ์ศรีวิเศษนะครับ
นะใครอยาก จะเรียนรู้อะไรกับ อาชีพต่างๆสามารถไปที่สารพัดช่างสุรินทร์ได้นะฮะ
ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับ
ตอนนี้ไม่ต้องไปนะใช้
สุรารัตน์เนตรทวีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบุกแรงตะเคียนปานอุทิศวิทยานะครับคุณครูจำรูนรัตน์งองามนะครับรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอาคตน้องขอนประชาวิทย์นะครับ
หัวผมคนเดียวก็ใช้เวลานานนะฮะ
ท่านผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่เบนชาวสวนนะครับผู้ใหญ่บ้าน
คือมาวิเคราะห์กันนะว่าจะใช้ทรงไหนดี กะ
สัตภานอุทิศสิบสี่นะครับท่านผู้ใหญ่เอกลักษณ์บุญยงครับผู้ใหญ่บ้านครับแล้วก็หัวหน้าส่วนนะครับที่มาร่วมเปิดบูธและก็ยังอยู่นะครับผู้ใหญ่บ้านที่ภารกิจกลับไปแล้วนะครับคุณครูนวลวันวรนพนะครับครูผู้ช่วยการโควิดยังอยู่ไม่ได้หรอกเราหน่อย
นี่ฮะ ไม่ได้บอกตัวเลขด้วยพี่น้องเด้อ แต่ถ้าได้ตัวเลขก็ดีนะ สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหนึ่งสอง อายุห้าสิบสามปี
สถานการณ์เป็นยังไงนะครับเล่าพี่น้องฟังหน่อยช่วงนี้
ออกไปแล้วครับห้าสามงวดที่ผ่านมา
ถอดหน้ากากได้หรือยังอะไรยังไงเชิญครับ แล้วก็
ตำบลบึง
ผู้นำ
อำเภอขวาว
ชุมชน พี่น้อง
จังหวัดสุรินทร์
ชาวตำบลแกงทุกท่านนะครับ นะครับวันนี้ได้ออกมาใช้บริการตรวจสุขภาพนะครับ
ยันฮะ สามหมื่นสองพัน
วัดความดัน
สี่สามหนึ่ง
ให้คำปรึกษา เจ้าหน้าที่เหลืออยู่คนเดียวนะครับทั้งสองรพสตนะครับ
ตอนนี้เปลี่ยนอีกท่านหนึ่งนะฮะ
ก็
ใช้เวลาตอนนี้ผมจับเวลาสามสิบห้านาทีนะ
อาจจะ ยุ่งๆหน่อยนะครับก็ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมไป
คน คนหัวแข็งนะฮะ
ประชุมกันหลายคนนะครับเพื่อที่จะ
มหาเฮงรวยๆนะ
พัฒนาในส่วนของ ศูนย์สุขภาพเขาเรียกว่า จะ วันนี้ก็มีเจ้าที่ไปประชุมอยู่สองสามท่านนะครับที่ไปประชุมที่
ตอนนี้ทุกคนต้องมารุมที่หัวผมนะ
ที่ทางบาง
จ้าก็เป็นอย่างนี้
ก็จะประชุมอยู่สี่ สี่วันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ทั้งผมแล้วก็หมอตู่ก็ต้องออกไปประชุมนะครับแต่ว่าติดภารกิจนะครับเมื่อวานก็เลือกกรรมการเลือกตั้งผู้ พบตลอดนะครับพบมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ทั้งสองแห่งนี้ก็ทั้งตำบลก็จะมีผู้ป่วยอยู่ประมาณพันกว่าคนนะครับ เป็น ที่ที่สะสมมานะครับแต่ว่า ของเราก็ ช่วงหลังมาก็ผู้ป่วยหนักจะใช้มาตรการ สอง ยู นะครับก็ สอง ยู วันนี้ก็มีป้ายประกาศนะครับอยู่ทางอยู่ข้างในนะครับ สอง ยู U แรกก็คือเรื่อง Universal Prevention นะครับก็คือ การ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเว้นระยะห่างนะครับ นะครับเพราะเราก็ยังมีผู้ป่วยที่เกิดจากการ ร่วมกิจกรรมอย่างเช่นงานศพงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่นะครับอันนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็ยัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข็มสามนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเข็มสี่ไม่มีนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับก็ให้พิจารณานะครับแล้วก็
ท้าย ต้องเสร็จอยู่กับมือคนนี้นะฮะคุณผู้ชม
ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับว่าเรายังต้องป้องกันอยู่นะครับ
อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะฮะ
ก็ให้เราใช้ทางการแพทย์โดยการดูแลของแพทย์ซึ่ง
ตอนนี้เสร็จแล้วเนาะ
สามารถปรึกษาได้นะครับ
จะเสร็จแล้วน้องเขาบอกว่าจะเสร็จแล้วนะฮะ
หน่วยบริการทั้งโรงพยาบาลและก็รพสตนะครับ
ใช้เวลาทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จ
แบบไหนถึงใช้ได้นะครับ
นะ
แบบไหนใช้ไม่ได้นะครับ
ห้าสิบเก้าวิ
อันนี้ก็ฝาก
ในการปัด
ฝากพี่
กำลังกันนะฮะ
สภาพสังคมนะครับเพราะว่าทั้ง
จะได้กันอะไรฮะกันคนถาม
กระท่อมทั้งกัญชานะครับก็
กันคนถามเด้อพี่น้องเด้อ
เสรีนะครับ
งวดนี้ให้มาแล้วครับ
อันนี้ก็ ก็ควบคุมค่อนข้างจะลำบากนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องว่าให้ให้ช่วยดูน้ำอุ่นน้ำนะครับให้
ห้าเจ็ดแปด ช่อง ของปูเสือนะให้ชัดๆตัดผมด้วยให้หวยไปด้วยเด้อพี่น้อง
ควบคุมและป้องกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคมือเท้าปากสำหรับเด็กโดยเฉพาะเด็กศูนย์นะครับ
ก็ช่องมหาเฮงรวยๆนะ
เด็กศูนย์นี่ก็จะมีปัญหานะครับเราก็ไม่เคยมีนะครับโรคนี้โรคนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ
เนี่ย ตัดผมไปด้วย ไขว้หวยไปด้วย มานั่งรอตั้งนานนะฮะเพราะว่าผม
ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ใช้เวลานานท่านนี้ก็ต้องรอตั้งนานนะ
ก็ขอสวัสดีครับ
ว่าตัวเองหล่อหรือยังโอ้
ครับ
ประมาณ
หล่อแล้วฮะนี่
หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับ
หน้าเหล็ก
หรือถ้าใครที่อดใจไม่ไหวจริงก็สองอาทิตย์ก็ได้ครับ
อย่าลืมนะ ตัวเลข เรามีตัวเลข เสร็จแล้วบอก แต่ยังมีตัวเลขให้ด้วยนะนี่
ไม่ใช่อะไรหรอกผมได้เข็มสามผมไม่อยากตายอยากได้เข็มสี่ผมบอกแล้ว
ใบหวยให้อาจารย์ผมใบหวยนะฮะนี่
ครับ
มีให้ด้วย นะ
การเสียชีวิตก็มีหลายสาเหตุนะครับส่วนใหญ่ก็ผู้สูงอายุ
อย่าลืมนะฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจ มหาเฮงรวยรวยนะ
ก็ก็มีส่วนแล้วก็
วันนี้ร่ำลากันไปฮะจุ๊บนะสวัสดีครับ
โดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปด